นะคะ 25,000 20,500 คน ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดอันนี้จะเป็นลิงก์ในการเข้ากลุ่มจริงทุกคนอย่าเชื่อ ไลน์เจ๊จะชื่อว่าไลน์สินค้าเจ้ฟองเบียร์ นะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับอะไรกับเจ๊ก็แล้วแต่ บัญชีเจ๊ไม่ว่าจะโอนทำบุญหรือค่าโอนอะไรก็แล้วแต่ชื่อบัญชีเจ๊จะนายอภิวัตรปรากฏผลเท่านั้นที่อื่นปลอมหมดนะคะ capture ค่ะ สวยนะวันนี้สีแดงสวย สวยใครแคปแล้วกดเลข6ค่ะ ตอนนี้แอดมินใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเราเคลียร์หมดแล้วนะคะ capture แล้วกด6ค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มจริงกลุ่มแท้บางคนไปโดนหลอกมานะคุณแม่ โอ้ยไปโดนหลอกมาช่วยไม่ได้โอนไปโอนค่าเข้ากลุ่ม อยากได้3ตัวตรงอู้แม่ไม่ต้องดิ้นรนขนาดนั้นเดี๋ยวหนูแจก เดี๋ยวหนูแจกแม่ไม่ต้องกลัว โอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหนูแจกเหมือนเดิม เมื่อก่อนสมัยไม่มีเลขไม่เข้าเนี่ยโอ้โหแทบกราบเลยคนดูมาดูหนูเถิดมาดูหนูเถิดนะให้เลขไปอุ้ยมาดูหนูเถิดทุกวันนี้หนูก็ยังเหมือนเดิม นะ อ่ะวันนี้6ค่ะใครแคปแล้วกด6ลิงก์ที่หนูปักหมุดจะเป็นการเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มจริงแน่นอน นะฮะ6ค่ะแม่กด6ค่ะแม่คนบอกกด1ฮะ อ่ะโอเคนะจ๊ะ อ้าว ไม่ได้สลับกล้อง โอเคค่ะ ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเท่านั้นไลน์จะเป็นไลน์ตัวนี้เลย อย่าไปโอนมั่วบางคนโดนหลอกเป็นพันนะ บอกว่าโอนเงินมา1,000สิเดี๋ยวเจ๊ให้3ตัว เป็นไลน์ปลอมโดนหลอก วันนี้ชอบ6ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูให้ดูไลน์หนูนะ อันนี้ไลน์หนูนะคุณแม่ขา ไลน์เจ๊จะมีไลน์นี้นะคะใครที่จะ เข้ากลุ่มคุณจะต้อง add ไลน์นี้เท่านั้น กล้องไม่โฟเลย อ่ะโอเคเจ้ฟองเบียร์เลขเด็ดจำนวนเพื่อนให้ดูนะคะจำนวนเพื่อนจะอยู่ที่ 207,000 โอเคนะ จำนวนเพื่อนจะอยู่ที่ 207,000 ถ้าไม่ใช่อันนี้คือปลอมทั้งหมดลายเจ๊คืออันนี้ค่ะเจ้ฟองเบียร์เลขเด็ดติดต่อเข้ากลุ่มหรืออะไรจะเป็นลายนี้เท่านั้น 207,000 โอเคนะอยู่ที่ 200,000 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 200,000 ถ้าไม่ใช่จำนวนเพื่อนแบบนี้คือปลอม โอเคนะ ใครอยากเข้าจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดตอนนี้เคลียร์แชทหมดแล้วนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดกลุ่มใหม่ ใครอยากเข้าเข้านะคะ ใครทันก็ทันนะไม่ทันไม่เป็นไร ติดตามได้แม่หนูไม่เคยห่วงเลขแม่คะหนูยัง ไม่ ยังไม่พร้อมหรือยังไงติดตามไม่เคยห่วงเลขให้หน้าไลฟ์สดทุกวัน นะคะ เจ๊ให้หน้าไลฟ์สดทุกวันค่ะ โอเคนะคะ ฝนมาแล้วมืดตู่นี่ร้อนมากคุณแม่ ร้อนร้อนร้อน ร้อนอีหยังกระเดียก็ได้เนาะ วันนี้ตามเลขเจ๊ค่ะสวัสดีคุณแม่อนนาทีวีพูลค่ะคุณแม่หนูได้รับครีมแล้วนะ ร้อนร้อน ร้อนอีหยังกระเดียก็ได้เนาะ วันนี้ตามเลขเจ๊ค่ะสวัสดีคุณแม่อนนาทีวีพูลค่ะคุณแม่หนูได้รับครีมแล้วนะ จริงๆแล้วตัวนี้หนูเคยใช้ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ จริงๆแล้วตัวนี้หนูเคยใช้นะอุ้ยตายโชว์สินค้าเฟซจะโดนบล็อกไปเนี่ย จริงๆแล้วก่อนหน้านี้หนูเคยใช้นะก็คือ ชอบในความซึมของครีมนะคะเดี๋ยวแกะเลยนะแกะเลยนะได้ไหมคะคุณแม่ แกะเลยนะคะ ชอบในความซึมของครีม นะคะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเพราะว่าตัวนี้คือดังมาก เห็นไหมอุ้ยตายเลิศ perfect นะคะสีเข้ากับคอนเซ็ปต์เล็บเลยนะคะ นะคะ อ่ะ PB เซรั่มนะคะไลโค ปินเนาะอ่ะ กลิ่นไฮโซอ่ะ กลิ่นแบบ ชาแนลกุชชี่เลยอ่ะ <laughs> นะเลิศนะหลายๆคนเคยเห็นนะคะแต่เจ๊เคยใช้นะใช้นานแล้วเพราะว่าตัวนี้เขาดังมานานแล้ว นะคะเคยใช้ ซึมดีไม่เหนียวไม่เหนอะนะคะ บางคนไปเจอของปลอมของเปิมก็มีนะแต่ต้องสั่งเอาของจริงนะคะของจริงสั่งได้จากตัวแทนนะต้องเช็คดูให้ดีนะจ๊ะ ใช้ดีใช้ดีอ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ปิดไลฟ์นะคะวันนี้ขอให้นอยโชคดีค่ะขอบพระคุณค่ะ